ผู้ชาย 5 ประเภทที่ไม่ควรเอามาเป็นพ่อของลูก ข้อ 1 เจ้าชู้หลายใจ ผู้ชายที่เจ้าชู้หลายใจนะคะ ไม่ควรอย่างยิ่งเลยที่สาวๆเนี่ยจะเลือกมาเป็นพ่อของลูกนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่เจ้าชู้หลายใจใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจแต่งงานกับผู้ชายแบบนี้แล้ว คุณคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวมีลูก เดี๋ยวแบบแต่งงานไปเขาก็จะเปลี่ยนเอง ไม่จริงนะคะ ผู้ชายประเภทนี้ไม่มีทางเปลี่ยนและซ้ำร้ายนะคะ ถ้าเกิดเขานอกใจไปมีคนอื่น ลูกของเรานี่แหละจะรู้สึกว่า เห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันใช่ไหมคะ เห็นพ่อกับแม่แบบทะเลาะเรื่องมือที่3เนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยเป็นเด็กที่เก็บกด เป็นเด็กที่เศร้าซึมอะไรแบบนี้ ดังนั้นแล้วไม่ควรที่จะเลือกผู้ชายแบบนี้ตั้งแต่แรกนะคะ ควรเลือกผู้ชายที่ซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียว และนี่แหละที่จะทำให้ชีวิตครอบครัวเนี่ยอบอุ่นแล้วก็มีความสุขค่ะ ข้อ 2 ผู้ชายที่โมโหร้ายอารมณ์รุนแรง ข้อนี้ไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะคะ red flag เลยนะคะ ไม่ควรเลือกมาเป็นแฟนมาเป็นพ่อของลูกหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าเขาอารมณ์รุนแรง คุณรู้ว่าเขาโมโหร้ายใช่ไหมคะ ถ้าคุณแต่งงานกับเขาไปแล้วคุณมีลูกใช่ไหมคะ แล้วลูกของคุณเนี่ยเห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน เห็นเขาทำร้ายร่างกายคุณ ลูกคุณจะรู้สึกเจ็บปวดใจมากๆเลย แล้วมันเป็นภาพติดตานะคะ ทำให้เด็กเนี่ยกลายเป็นเด็กที่มีปัญหา เป็นเด็กที่แบบซึมเศร้า เป็นเด็กที่เก็บกดอะไรแบบนี้ ดังนั้นแล้วไม่ควรแม้แต่จะเลือกมาเป็นแฟนนะคะ ผู้ชายแบบนี้ ผู้ชายที่โมโหร้ายอารมณ์รุนแรงทำร้ายร่างกายแบบนี้ไม่ควรนะคะ สาวๆ ควรเลือกผู้ชายที่เขามีความอ่อนโยน มีเหตุผลเวลาที่มีปัญหาอะไรเนี่ย เขาก็พูดจากับคุณด้วยแบบเหตุผลแล้วก็ใจเย็นนั่นเอง แล้วคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเลือกผู้ชายใจเย็นเนี่ยเป็นพ่อของลูกเนี่ยจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ข้อ 3 ผู้ชายที่บ้าอำนาจเผด็จการ ผู้ชายที่บ้าอำนาจเผด็จการ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเขาบ้าอำนาจ เขาเผด็จการ เขาจะทำทุกอย่างบงการทุกอย่างเลยนะคะ บงการคุณด้วย แล้วมีลูกก็จะบงการลูกด้วยว่า เธอต้องเรียนสิ่งนั้น เธอต้องเป็นหมอ เธอต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ บงการบังคับทุกอย่าง เด็กนะคะไม่ชอบให้ใครเนี่ยมาบงการ เด็กเนี่ยต้องการที่จะคิดเอง ต้องการที่จะมีไอเดียของเขาเองนะคะ ต้องการที่จะทำในสิ่งที่เขารักเขาชอบ ถ้าเกิดว่าเขามีพ่อที่แบบชอบบงการตลอด เขาจะเก็บกดและวันหนึ่งระเบิดออกมานะคะ เขาจะทำในสิ่งที่แบบ สิ่งที่ผิด สิ่งที่ผิดพลาด ดังนั้นแล้ว สาวๆ ไม่ควรจะเลือกผู้ชายที่บ้าอำนาจบงการมาเป็นสามีนะคะ แล้วก็เป็นพ่อของลูก ควรเลือกผู้ชายที่เขาเคารพไอเดียความคิดของคุณ แล้วก็ไม่บังคับคุณ แล้วคุณจะรู้สึกว่าเอ้ย การแต่งงานครั้งนี้เป็นการแต่งงานที่ดีมากๆเลย ลูกก็แบบว่ามีความสุขที่มีพ่อที่เข้าใจอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ และเขาก็เข้าใจคุณด้วย การแต่งงาน ชีวิตสมรสชีวิตคู่เนี่ยจะราบเรียบแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ ข้อ 4 ผู้ชายที่กะล่อนปลิ้นปล้อนโกหกกะล่อนปลิ้นปล้อนโกหกนะคะ คุณจับไม่ได้ไล่ไม่ทันกับผู้ชายแบบนี้ ไม่รู้ว่าคำไหนจริงคำไหนถูกคำไหนหลอกใช่ไหมคะปลิ้นปล้อนไปหมด ผู้ชายแบบนี้ถ้าเกิดว่าสาวๆเลือกมาเป็นสามีคุณจะมีความทุกข์ไปตลอดชีวิต เขาจะไม่โกหกคุณแต่เพียงคนเดียวนะคะ เขาจะโกหกลูกของเขานั่นเองด้วย ดังนั้นแล้ว ผู้ชายที่โกหกปิ้นป้อนถ้าคุณจับได้ว่าเขาเนี่ยโกหกคุณครั้งแรกนะคะ คุณควรเดินออกจากผู้ชายแบบนี้ เพราะมีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่2ที่3ตามมาใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วให้สาวๆเลือกผู้ชายที่เขาพูดอะไรเนี่ยก็พูดเปิดอกพูดความจริงพูดต่อหน้าเลย เป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่แบบ เปิดเผยทุกอย่างแบบนี้เนี่ยจะดีที่สุดค่ะ ข้อ 5 ผู้ชายที่ไม่มีความรับผิดชอบ ผู้ชายที่ไม่มีความรับผิดชอบนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคบกับผู้ชายคนไหนเป็นแฟน แล้วคุณสังเกตว่าเอ้ยคนคนนี้ไม่มีความรับผิดชอบเลยนะไปทำงานก็แบบว่าไม่อยากไปทำงานอะไรแบบนี้นัดแล้วก็ไม่ไปเลื่อนนัดนู่นนี่นั่น แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบให้สาวๆ avoid หลีกเลี่ยงผู้ชายแบบนี้เลยนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณแต่งงานกับผู้ชายแบบนี้แล้ว เขาก็จะไม่รับผิดชอบครอบครัว ไม่รับผิดชอบลูก ไม่รับผิดชอบอะไรเลย จะแบบเป็นคนที่เอื่อยๆเฉยๆเป็นอย่างนั้น ไม่เป็นผู้นำครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นแล้วอย่าไปเลือกผู้ชายแบบนี้ ให้เลือกผู้ชายที่มีความรับผิดชอบ เพราะผู้ชายที่มีความรับผิดชอบจะมีภาวะความเป็นผู้นำสูง จะนำพาครอบครัวเนี่ยให้มีความสุข แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เรื่องลูกเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็จะจัดการดูแลเป็นอย่างดี เรื่องโรงเรียนลูกส่งเสียลูกอะไรเนี่ยเขาจะมีความรับผิดชอบนะคะ และนี่ก็คือผู้ชาย 5 ประเภทที่สาวๆไม่ควรเลือกเป็นพ่อของลูกลองเช็คดูนะคะว่าตอนนี้ผู้ชายที่คุณคบอยู่แฟนของคุณนี่แหละที่ยังไม่แต่งงานเนี่ยมีกี่ข้อบ้าง ถ้ามี say no avoid เดินจากผู้ชายแบบนี้ก่อนที่คุณจะเสียใจทีหลังนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ